แมวกินขาไก่ฮะใครอ่ะหน้าเหมือนผมเลย
大家好วันนี้PoppyYangเราซื้อนะคะ ก็จะพาทุกคนมาที่中国超市中国คืออะไรประเทศจีนและ超市คือซุปเปอร์นะคะ เป็นซุปเปอร์จีนที่แบบไม่ต้องบินไปที่จีนก็สามารถซื้อโน่นนั่นนี่เกี่ยวกับของจีนได้ของเยอะมาก เดี๋ยวPoppyYangเราซื้อพาทุกคนไปดูด้วยกันค่ะ เรากงมาตามป๊อปปี้มาค่ะ นี่มาดูพวกนี้ก่อนเลย อันนี้มีของที่เรากงชอบหลายอย่างเลย
โห
อันนี้หวังเหล่าจีไง
อันไหนนะที่เรากินอ่ะสองกระป๋องเนี้ย
อันนี้เหมือนกันแต่ว่ามันจะเป็นสองแบรนด์ก็เลือกไปเลยทั้งสองอย่างดีกว่า
เหรอ ยังไม่ต้องเอาอะเดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งเยอะเราดูไว้ก่อนว่ามีของขนาดนี้ด้วยนะตามเข้ามา ของเยอะมากโอ้ย ตะกร้าเหมือนเมืองจีนเลยครับ ที่ในซุปเปอร์เมืองจีนก็จะเป็นนี้นะแบบลากเนี่ยดูดิ สบาย
เฮ้ยอันนี้ที่เขาชอบแน่เลยอ๋ออันนี้เป็นแบบกาหลี粉调料ก็จะเป็นพวกผงกะหรี่นะคะ
เดี๋ยวช่วยลาก
แล้วก็มีเจียวเหยียน อันนี้คือจะเป็นพริกไทยกับเกลือ ซึ่งมันจะไม่ได้ไม่เผ็ดทีเดียว มันจะเค็มๆด้วยพอใส่กับอาหารมันก็จะอร่อยมากเลยค่ะ แต่ว่าที่แบบว่าอันเนี้ยอร่อย เวลาไปใส่กับพวกอาหารนะ สมมติเราทำพวกอาหารทะเลกุ้งนึ่งปลานึ่งหรือว่าหอยเชลล์พวกเนี้ยนะคะ ก็คือสามารถใส่เหยียนเว่ยส่วนหลงลงไปได้เลย มันก็จะไม่ต้องเสียเวลามาสับพวกกระเทียมพวกเนี้ย มันก็จะแบบราดลงไปแล้วก็อุ่นหน่อยอะค่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูของที่เราชอบกันเลย
ของแปลกๆเยอะเลยอ่ะป๊อปปี้นี่คืออะไรลาดเจียว
เหล่ากันมา
เหล่ากันมาคืออะไรอ่ะ
อันนี้จะเป็นเหล่ากันมา ซึ่งเป็นเหมือนกับพริกที่คนจีนเขาจะมีติดบ้านเอาไว้อยู่แล้วนะคะ เหมือนกับคนไทยต้องมีน้ำพริกเผาอะไรอย่างเงี้ย เหล่ากันมาจืนเหาชื่ออันนี้อร่อยมากๆ อย่างบ้านของน้องหญิงอ่ะ
โอ้
น้องสาวของเราซื้อเขาก็จะมีอันนี้อยู่เงี้ย
ติดบ้านไว้เลยนะโอ้ย
ใช่ มันจะมีซีอิ๊วที่อร่อยอร่อยด้วยนะ
เออใช่ใช่ใช่นึกออก
มันจะมีอันนี้
อะไรอ่ะเนี่ยอ๋อที่ใส่ในน้ำจิ้มป่ะ
อันนี้ก็คือหมาจ่าง เวลาที่แบบเรากินสุกี้หรือว่าเรากินบะหมี่อะไรพวกนี้ค่ะ
ครับ
มันก็จะแบบใช้เนี่ยหมาเจียงที่บะหมี่อย่างซื้อชอบกินเวลาสุกี้เงี้ยก็จะเป็นหมาเจียงอันนี้
โอ้นี่พวกซอสนะพวกของปรุงรสหมดเลยโอ้ยเราซื้อตรงนี้หน่อยดิสงสัยโอ้ยมันสวยมากเลยนี่เป็นอะไรเนี่ยป๊อปปี้ครับ
อันนี้ขาไก่
ขาไก่เลยเหรอดูดิโคตรเท่เลยอะแมวกินขาไก่ฮะ
เดี๋ยว ไม่รู้เหมือนกันก็ แต่ว่าที่จีนจะมีแบบนี้หลายแบรนด์มาก
นี่ไงโอ้มีเพียบเลยฮะดูดิกล้อง
เฮ้ยเอาปีกไก่นะปีกไก่ไปลองไหม
นี่กล้องตามมาดูดินี่กล้องตามมาดูดินี่โอ้อันนี้ตีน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  <laughs> ไก่โอ้โหก็แพ็คหนีเลย
เอ๊ะแต่อันนี้น่าสนใจ อันนี้คิดว่ามันน่าจะอร่อยนะเพราะเขียนว่าอ้ายหนีกูโถเหยียบกูฟังกัวก็แบบประมาณว่ารักคุณจนแบบกระดูกก็แบบไม่เว้นไว้เลยไปใส่อันนี้ต้องกินกระดูก
โอ้โห กินกระดูกด้วยเหรอ
อันนี้ลองไหม
ได้เอาเลย
เออเอาเลย
อันนี้นะโอ้มันมีนี่ด้วยอ่ะไอ้นี่คอเป็ดหรือคอไก่เนี่ยน่ากินมากเลยดูดิ โอ้ sweet duck neck เป็ดเป็ดนะเป็ด
อันนี้คอใช่ปะ
ใช่นี่คอเป็ด
เนี่ยยาปัวเป็นคอ
โอ้ยเขามีแบบนี้ด้วยเหรอ นี่คือเขาปรุงรสมาแล้วแล้วก็สามารถไปแบบทำได้เลยใช่ไหม
อันนี้กินได้เลยจริงๆแล้วกินได้เลยใช่พวกเนี้ยเมืองจีนจะมีเยอะ
อ๋อกินได้เลยเหรอ อันนี้เป็นอะไรอ่ะขาไก่เหรอ
อันนี้จะเป็นน่องแบบที่แบบมันจะเป็นรสชาติแบบเผ็ดๆอยู่แล้วอะ
ยอดเลยอ่ะอ่ะไปต่อ โอ้โหมีของเยอะฮะ
เฮ้ยเต้าหู้เหม็น มีโชเต้าหู้ด้วยเต้าหู้เหม็นที่กลิ่นมันเหม็นๆแต่ว่าจริงๆกินแล้วมันไม่เหม็นมันก็จะแบบเต้าหู้ปกติเลยอ่ะเขาเรียกว่าโชเต้า
เต้าหู้เหม็น โอ้โหอันนี้เราก็ไม่เคยกินแบบนี้นะแต่ถ้าที่เมืองจีนเนี่ยโอ้โหกลิ่นมันจะแบบหอมฟุ้ง
ตอนนั้นที่เราไป วูหนันอะที่แบบชื่อเสียงมาก
โอ้ยหอมร้อยลี้เลย
อันนี้มีหลายแบรนด์
นี่ทั้งนั้นเลยใช่ไหม
โอ้ยนี่มีหลัวซือนี่ก็เป็นของแบบขึ้นชื่อของที่เมืองจีนเหมือนกัน
เฮ้ยนี่อะไรนี่อะไร
อันนี้เป็นแบบเร่อจำได้ว่าคลิปที่ครั้งที่เราที่ทำไปแบบร้อนเองได้ข้างในเป็นปลานะเฮ้ยเดี๋ยว้ดูก่อนอันนี้น่าสนใจอ่ะ
ใช่ อ่า โอ ยอดเลย นี่ไงเราซื้อมีหมดเลย
นี่ไง
นี่เขาเขียนไว้นิดนึงละปลาเผารสยี่หร่า
เนี่ยเป็นปลา อันนี้น่าจะเป็นแบบออกแนวหมาล่าแต่อันนี้แปลกมากไม่เคยได้ยิน
เอาไหมล่ะเอาไปลองไหมล่ะ
เอา
ไม่รู้กี่บาทนะเนี่ย น่าจะประมาณ 800
อันนี้ดีกว่า ใครเป็นติ่งของพี่จ้านะคะพลาดไม่ได้นะตอนนี้มีโปรโมชั่น5กล่องแถม1กล่องนะคะนี่พี่จ้านสุดหล่อกงเป่าจีดิง
โหใครอ่ะ หน้าเหมือนผมเลย
ไหนดูอีกทีดิกงเป่าจีดิงใครเฉาตู้พี่จ้านเป็นพรีเซนเตอร์นะคะอันนี้
เหมือนไหมครับ คิดว่าไงนะพี่
เหมือนไหมอะแต่อันเนี้ยไม่รู้ว่าข้างในเป็นยังไงเหมือนกันก็ไม่เคยลองเพราะมันเป็นแบบแบรนด์ใหม่ไง
อืม
ถ้าอันนี้เป็นกงเป่าจีติงรสชาติจะออกแนวเหมือนคล้ายๆแบบไก่ผัดเม็ดมะม่วงแต่ว่ามันจะเผ็ดหน่อยถ้าแบบกงไม่ชอบเผ็ดก็จะเป็นเสี่ยวชองกูเซาโร่อันนี้จะเป็นออกเหมือนหมูพะโล้อันนี้จะเป็นเนื้อแบบคล้ายเนื้อตุ๋นผัดกับตุ๋นกับมันฝรั่งอะถูโต้
โอ้ อ่าหม้อร้อน
อันนี้น่าจะเป็นกัวตี๋ที่แบบเวลาใส่สุกี้อ่ะเวลาเราไปทานสุกี้เนี่ยมันจะต้องใส่ตี๋เลี่ยวก็คือใส่อันนี้ลงไปก้อนหนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดว่าน้ำเยอะก็ให้ใส่หลายๆก้อนได้
อ่า อ่า
คือกินที่บ้านได้เลยหรือเปิดร้านถ้าสมมติว่าแบบหม้อใหญ่ก็เลือกอันใหญ่ๆแบบนี้ได้เลยอันนี้ที่เรากินที่บ้านไง
ของเยอะ ต่อไป อ๋อใช่ใช่ใช่อันนี้ทำกินที่บ้านอยู่แล้วนี่ซุปเห็ดที่บ้านเรามีอยู่ด้วย
อันนี้ยังมีอยู่ใช่ไหม
เอออันนี้ยังมีอยู่อันนี้ยังมีอยู่นี่นะฮะทำกินเองที่บ้านบ่อยนะฮะว้าว
แบบชาแดน
มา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 โมมานี่เป็นหมดอันนี้มันเป็นแบบ snack แล้วเหรอ shelf นี้อะไรอ่ะ
ชาแดนนี่เลย ใช่ อันนี้อร่อยไงเล่อชื่อเล่อชื่อก็คือเลนะแบบรสเนี้ย ที่เรากินที่เมืองจีนอ่ะ 好吃
ใช่แตงกวาอร่อยอร่อยมาก
对这个好吃
โอ้เอาเลยไหม
เอาเลยเอาเลยเด็กๆน่าจะชอบเหมือนกันเนาะ
นี่ เอาไว้หมดเลย
รสนี้ได้ไหมนี่รสอะไรปีกไก่
โอเค
แต่อันเนี้ยที่อยากรู้ว่าแบบมันคืออะไร
เอออะไรพับจี
คืออะไรหรอ
ยิงเลยไหมยิงเลยอะไรอ่ะมันคืออะไร
อยากรู้มาก
มันเป็นขนมกรอบเนี่ย
มีรสสเต็กเนื้อกับรสเผ็ดก็จะไม่เหมือนกันนะบางทีเห็นแล้วหยิบเลยไงต้องดูตรงนี้อันนี้คือรสเผ็ดถ้าตัวนี้จะเป็นรสสเต็ก
อ๋อมีรสด้วย รสเห็ดเหรอเห็ดหรือเผ็ด
จังล่ารสเผ็ด
อ๋อรสเผ็ดอันนี้อะไรชาเหรอ
เป็นชานม
อ๋อเป็นชานมโอ้โหน่ารักนะดีไซน์เขาน่ารักนะเก๋เลยอ่ะ
อันนี้เป็นรสต้นตำรับอันนี้เป็นกาแฟ
อันนี้คือยังไงเขาต้องใส่น้ำร้อนเหรอหรือว่า
ใส่น้ำร้อนใส่น้ำร้อนนี่ไงเราก็เปิดกิน
ใช่ไหมใส่น้ำร้อนแล้วชงใช่ไหมโอ้มีรสอะไรเนี่ย3 3 in 1เป็นรสเผือกนี่นะฮะสำหรับสายเผือกนะฮะต้องกินรสนี้เลยเผือกจริงๆ
จะบอกว่าอันเนี้ยทำไมคนจีนเวลาไปซูเปอร์อ่ะเขาหยิบน้ำกะทิแล้วก็เจาะแล้วก็กินเลย เพราะว่าน้ำมะพร้าวที่เมืองจีนอ่ะมันเป็นสีขาว
มันข้นใช่ไหมสีขาว
เนี่ยเวลาถ้าเราซื้อแบบนี้ไปอ่ะเทออกมามันจะเป็นสีขาวเพราะฉะนั้น
เหมือนน้ำกะทิถ้าเมืองไทยก็จะคือ
แต่ว่ามันไม่ใช่น้ำกะทินะ
แต่มันไม่ใช่น้ำกะทิแต่เป็นน้ำมะพร้าว
เออ
น้ำเป็นสีขาวข้น
เป็นสีกะทิเลย
ใช่เพราะว่าเหมือนที่เจอที่รถไฟใต้ดินอ่ะมันจะมีร้านหนึ่งที่แบบขายน้ำมะพร้าวเราก็มาโห ร้านนั้นข้นมากของเรากินน้ำใสๆกันใช่ไหมของเขาจะเป็นแบบขาวข้นเลย
เฮ้ยแบบ
โอ้โหนี่น่ากินน่ะ
แบบนี้มันจะเป็นแบบไอหอยอะไรเขาภาษาไทยเรียกว่าหอยอะไรนะ
หอยเชลล์สุดยอดเลยถ้ามาเป็นทั้งตัวแบบนี้นะ
อันนี้เป็นแบบถ่านเป็นเผาเป็นย่างธรรมดาถ้าแบบอันเนี้ย จะเป็นแบบเผ็ดถ้าอันนี้คือจะแบบเป็นรส original เลยก็น่าจะเป็นรสแบบ clean หน่อย เผ็ดและอันนี้ก็จะเป็นแบบ
เป็นหอยเชลล์ย่างถ่าน
อันนี้ย่างถ่านอันนี้แบบเผ็ดแล้วว่าอันนี้เป็นแบบ original
อ๋อโห
ดูขนมดอก
อันนี้มาโซนที่เป็นขนมแล้วนะ
นี่ไงซันจา
เนี่ยซันจาเนี่ยซันจาปังเหรอ
ซันจาปังอันนี้ก็คือมันจะมีแบบสองแบบคือซันจาปังกับซันจาเพี้ยนถ้าเป็นเพี้ยนก็คือแบบที่เราเห็นกันอยู่แล้วในเมืองไทยตั้งแต่เด็กๆแต่ว่าอันนี้มันจะใหญ่หน่อยเพี้ยน
ซันจาป้าง ใช่ ที่เป็นห่อๆแดงๆเล็กๆอะนะ
เออใช่แต่ว่าอันนี้จะเป็นปังก็คือมันจะเป็นแท่งๆซันจาปัง
รสอะไรนะเปรี้ยวๆนิดๆนะอร่อย
เออใช่ด้วย
อันนี้อร่อยนี่ที่แบบห่อไว้เป็นแบบก้อนๆม้วนๆอย่างเงี้ยนะที่ตอนเด็กๆเรากินสีแดงๆอะนะอร่อยนะ
เฮ้ยขนมติ๊กต็อกก็มาถึงตรงนี้ด้วยอันเนี้ย
ใช่เหรอใช่เหรอป๊อปปี้
ใช่ เหมือนจะไม่ใช่
ไม่ใช่
อันนี้นะคะคือหมาฮวาหมาฮวาเนี่ยมันก็คือเหมือนคล้ายๆแบบปาท่องโก๋กรอบๆแต่ว่ามันจะออกรสหวานๆหน่อยอันนี้คือเป็นรสแบบ
อ๋อ
original เลยหมาฮวาข้างในดูดิมันจะเป็นคล้ายๆแบบปาท่องโก๋ทอดกรอบเล็กๆแล้วม้วนเกลียวจุดแบบเอกลักษณ์ของหมาฮวาก็คือมันจะม้วนๆม้วนๆแบบเนี้ย
โอ้อันนี้เป็นขนมที่ต้องบอกว่ายอดฮิตเลยนะฮะสำหรับเด็กๆ
เหมือนอารมณ์แบบ บ้านไหนมีเด็กที่เมืองจีนจะชอบซื้ออย่างเงี้ยติดบ้านขนมบางวังเฉวยปิ่งคนจีนเรียกว่าเฉวยปิ่ง
เอาจัดมา
ปิ่งก็คือขนมเปี๊ยะ
เลย
เอาเลยเนาะ
เอาเลยเอา
คือจะหนักไปทางขนมนะ
โอ้ เดินช้อปปิ้งเยอะมากยังไม่เสร็จเลยฮะPoppyYang ยังช้อปปิ้งอยู่ข้างในอยู่เลยผมไม่ไหวแล้วขอมากินน้ำก่อน หวังเหล่าจีทีเด็ดเลยน่าจะเป็นน้ำจับเลี้ยงแหละเดี๋ยวขอกินก่อนนะเดี๋ยวค่อยเข้าไปจ่ายตังค์เหนื่อย
ตกลง จ่ายตังค์แล้วเหรอ
ยังไม่ได้จ่าย
เอามาเลือก
ออกมาได้ไงนี่มันเหนื่อยไงร้อนวันนี้
多少钱？这个王老吉多少钱？
35块。
35一听对吗？
ใช่
โอเค
ป๊อปปี้เอาน้ำอะไรเอ่ย
เหมือนเดิม冰雪梨แต่นี้แช่อันที่ไม่แช่เดี๋ยวเอาไปให้เด็กๆ
อ๋อน้ำสาลี่ อันนี้ร้านเปิดมานานยังครับ
ประมาณ3 เดือนค่ะ
3 เดือนแล้วนะของเยอะมากเลยที่ร้าน
ก็เวียนมาเรื่อยๆอะค่ะ
เห็นแล้วคิดถึงเมืองจีนเลยอ่ะ
เป็น 1,475 ค่ะที่มีข้าวกล่องพี่จ้านแถมรูปหนึ่งใบ
โอ้ยขอบคุณมากค่ะ
ข้าวกล่องพี่จ้านแถมรูปให้ด้วยอ่ะเอาไปไปนอนฝันแต่จริงๆก็หน้าคล้ายๆผมนะฮะ
เดี๋ยวติ่งเขาก็มาลุมเรา
โดนแน่เลยโอ้โหขอบคุณนะครับ
วันนี้ได้ของมาเยอะมากเลยนะคะ วันนี้กดไป 1,400 กว่าบาทนะคะ แบบของเยอะมาก แล้วก็ดีใจตรงที่ได้ของที่แบบเราชอบกินเหมือนตอนที่ใจเป๋จิงอยู่ที่ปักกิ่งเลย
โอ้ นี่ได้รูปมาด้วย
และสำหรับคนที่อยากจะได้ของขนมของกินนะคะ แบบเมืองจีนแต่ไม่ต้องบินไปที่เมืองจีน ก็ตาม PoppyYang เราซื้อมาได้ที่จงกัวเชาชื่อลิ้มเฮียงหาช็อปนะคะ อยู่ตรงเยาวราชต้นๆเลยอะค่ะ แบบมาง่ายสะดวกสบาย เดี๋ยว PoppyYang เราซื้อก็จะไปกินขนมก่อนอ้ออย่าลืมนะคะ เป็นกำลังใจให้กับ PoppyYang ด้วยกดไลค์กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปของ PoppyYang เราชื่อค่ะ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้า再见แถมท้ายนะคะ ใบเสร็จในภาษาจีนจะเรียกว่า收据หรือจะเรียกอีกแบบหนึ่งแบบใบเสร็จเล็กๆอย่างเงี้ยเรียกว่าเฉาเพี้ยวก็ได้ค่ะ วันนี้เราช็อปไป 1,475 บาท ภาษาจีนจะพูดว่า1475泰铢。